โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิวนักเตะนะครับของปี W06 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกองหน้าก่อนนะครับ ก็สำหรับกองหน้าที่ผมเลือกมาเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะครับ ก็จะมีลูก้าโทนี่นะครับ ลุดฟานนิสลอยนะครับอังเดเชฟเชนโก ฟิลิปโปอินซากิแล้วก็คนสุดท้ายจะเป็นเฮอร์นันเครสโปนะครับประมาณนี้ แล้วก็สำหรับราคาในเกาหลีปัจจุบันนะ ปัจจุบันเนี่ยราคาค่อนข้างจะ ลงมาเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมทำรีวิวเนี่ยมันเป็นช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ ก็คือเนี่ยราคาตอนนี้อย่างโคเซ่เนี่ยตอนนี้แค่ 4 ล้านเท่านั้นนะครับเฮอร์นันเคสโปก็ประมาณ เกือบ10 ล้านนะครับ ส่วนลูก้าโทนี่เนี่ยตอนนี้ยังแพงอยู่ก็คือ 23 ล้านนะครับ ก็ยังเป็นกองหน้าตัวท็อปอยู่ แล้วก็อังเดเชฟเชนโกเนี่ยก็ยัง ราคาก็ถือว่าพอใช้ได้เหมือนกันครับ น่าจะแพงสุด ไม่ใช่แพงสุดดิแพงเป็นอันดับ 2 ของกองหน้าชุด W06 เลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ ตัวอย่างเช่นรุดฟานิสลอยเนี่ยก็ยังพอมีราคาอยู่นะครับในเกาหลี แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายจะเป็นฟิลิปโปอินซากินะครับ ก็ราคาแค่ 1.8M เท่านั้นเองนะครับเฮ้ยอันนี้มันเฟอร์นโดตอเรสดิไม่ใช่ นี่อินซากิมันต้องเป็นอันนี้ใช่ป่ะนี่อินซากิอันนี้ครับ3M นะครับ ก็คือถามว่าทำไมถึงเลือกมาแค่นี้ เป็นเพราะว่าผมเท่าที่ผมลองใช้ดูนะ จากที่ลองใช้เนี่ยพวกไมเคิลโอเว่นพวก มิโรสลาฟโคเซ่อะไรพวกนี้ผมว่ามันใช้แล้วมันไม่ค่อย work สำหรับผมเท่าไหร่นะ ผมก็เลยเลือกมาประมาณนี้นะครับ ก็คือ 5 คนเนี้ยน่าจะเป็นกองหน้าที่น่าสนใจที่สุดแล้วในชุด W06 สำหรับผมนะ โอเคครับสำหรับแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างก็เดี๋ยวเราก็ไปชมรีวิวแล้วก็วิเคราะห์ stat แล้วก็ดูไฮไลท์กันเลยแล้วกันครับผมครับไปเลยครับ โอเคสำหรับคนแรกนะก็จะเป็นรูดฟานนิสลอยนะสำหรับปีนี้ก็จะเป็นปีที่เขาอยู่แมนยูคิดว่า ผู้เล่นคนไทยหลายคนน่าจะกำลังรอกันอยู่นะครับสำหรับจุดเด่นของเขาเนี่ยเป็นที่ค่าจบสกอร์ครับจบสกอร์ volley แล้วก็พวกค่ายืนตำแหน่งปฏิกิริยาพวกเนี้ยทำให้ฟานนิสลอยเนี่ยเป็นกองหน้าที่ผมว่าเก่งกว่า E8 นะครับเพราะว่าความอึดกับความแข็งแกร่งของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยเยอะด้วยซึ่งฟานนิสลอย E8 เนี่ยจากที่เราเคยได้ใช้กันเนี่ยก็เป็นตัวที่ตัวใหญ่พักบอลดีแล้วก็คมมากๆอยู่แล้วนะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียที่ว่าความช้าแล้วก็ความอึดของมันเนี่ยน้อยมากแต่ว่าสำหรับปี W06 เนี่ยมันจะเป็นปีที่มันกลบจุดด้อยในเรื่องนั้นไปคือเรื่องความเร็วแล้วก็ความอึดของมันเนี่ยจะมีเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีพลังแฝงก็คือ Solid Player แล้วก็ Hold Up ก็คือเป็นตัวพักบอลได้ด้วยนะครับ สำหรับฟานนิสลอยปีนี้เนี่ยทำไมผมถึงพูดบ่อยๆว่ามันเก่งกว่า E8 เพราะว่ามันเป็นตัวที่มีความเร็วฮะเป็นตัวที่เร็วแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยเพราะว่าสูงถึง 188 นะครับน้ำหนักสัดส่วนมันก็ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นตัวที่แบบคือฟานนิสเตลรอย E8 เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ใหญ่คมก็จริงนะแต่ว่าเรื่องของความเร็วความแบบยังไงอ่ะไปกับบอลเนี่ยผมว่ามันยังด้อยกว่าปี W06 เพราะว่าสไตล์ผู้เล่นชาวไทยเนี่ยผมว่าถ้ามันใหญ่ๆเร็วๆไว้ก่อนเนี่ยผมว่ายังไงมันก็ได้เปรียบนะครับซึ่งตัวเนี้ยมีพลังแฝงเป็นตัวพักบอลเพราะงั้นเนี่ยการรับบอลกลางอากาศอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันทำได้ค่อนข้างดีมากนะดีมากๆเลยแล้วก็เรื่องความคมเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างกันนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะเป็นตัวที่มีทักษะแค่3ดาวเท่านั้นซึ่ง การใช้ท่าอะไรอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่แต่ผมว่ามันก็คงไม่ได้จำเป็นมากนักเพราะว่าถึงแม้ฟานนิสเตลรอย E8 จะทักษะ4ดาวก็จริงแต่ว่าเวลาเราใช้จริงเราก็ใช้แค่ท่าโยกใช่ไหมท่าโยกท่าหมุนตัวท่า Zidane turn ใช้แค่นี้เท่านั้นเองนะครับซึ่งมันก็คงไม่จำเป็นอยู่แล้วสำหรับกองหน้าตัวสายตัวใหญ่นะครับสำหรับตัวนี้ก็ มันค่อนข้างครบเครื่องนะคือผมจะบอกว่ากองหน้า W06 เนี่ยมันมีตัวน่าใช้หลายตัวมากเลยฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นกองหน้าที่ใหญ่เร็วที่แบบ ใช้แล้วมันเข้ามือมากเลยครับคือตอบได้เต็มปากเลยว่ามันเก่งกว่าตัว E8 แน่ๆนะครับเรื่องความคมก็หายห่วงอยู่แล้วเพราะจบสกอร์มันตั้ง89อ่ะใช่ป่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการหาช่องเนี่ยยืนตำแหน่ง85ปฏิกิริยา85เนี่ยตรงนี้หายห่วงอยู่แล้วครับแล้วเรื่องความแข็งแกร่งก็มากนะครับแล้วก็น้ำหนักเยอะตัวใหญ่ด้วยเพราะงั้นเนี่ย สบายนะครับเรื่องกองหน้าตัวเป้าเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ เรียกได้ว่าจบเลยแหละนะสำหรับตัวที่ยืนสูงสุดนะเพราะมีพลังแฝงเป็นตัวพักบอลด้วยก็ดูไฮไลท์กันไปเรื่อยๆแล้วกันนะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เข้าไทยเราน่าจะแพงนะผมตีราคาคร่าวๆเนี่ย เด็กแมนยูเนี่ยในไทยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องความแพงเนี่ยผมว่าไม่น่าต่ำกว่า 50M แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเก่งกว่า E8 ขนาด E8 ตอนเข้าไทยแรกๆเนี่ยมันจะราคาประมาณ 50-60 เลยใช่ไหมตัวนี้ก็น่าจะแพงกว่านะเรื่องความพลิ้วความอะไรนี่ก็ทำได้ดีอยู่แล้วเพราะว่ามีความเร็วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่คล่องเท่าตัว E8 เท่านั้นเองเพราะมันแค่ทักษะ3ดาวเนาะนะครับประมาณนี้เนี่ยปฏิกิริยามันค่อนข้างดีครับลูกมั่วอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็การยิงเนี่ยทำได้หลายรูปแบบทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับสำหรับฟานนิสเตลรอยก็จะประมาณนี้แหละครับผมนะครับสำหรับกองหน้าเนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ยโยกกลับมาครับแล้วก็เนี่ยมุดๆมั่วๆไปทำได้หมดครับผม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็จะเป็นคนนี้นะฟิลิปโปอิซากินะครับดูจาก stat ของมันเนี่ยจบสกอร์เยอะมากนะแต่ว่าพลังการยิงค่อนข้างน้อยยิงโค้งไม่ได้เลยนะ volley นี่จัดว่าเด็ดนะครับแล้วก็ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเนี่ยจะเป็นเรื่องการยืนตำแหน่งแล้วก็ปฏิกิริยาครับพอเยอะถึง 90 กับ 91 เลยนะครับความเร็วก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วความเร็วความคล่องตัวเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วสำหรับอิซากินะครับความอึดก็มากถึง 81 ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องเลี้ยงบอลเร็ว การควบคุมบอลอะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีมากนะครับส่วนด้านพลังแฝงเนี่ยก็จะมีพลังแฝงที่จำเป็นเลยสำหรับกองหน้าสายหาช่องก็คือ try to beat offside trap นะครับเป็นตัวที่ทำลายกับดักล้ำหน้าได้ดีนะครับซึ่งกองหน้าที่มีพลังแฝงประเภทเนี่ยจะเป็นตัวที่วิ่งสอดตัดกองหลังได้ดีมากๆแล้วก็ทำให้เราแทงทะลุช่องได้ง่ายนะครับเดี๋ยวก็ไปดูไฮไลท์กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับอิซากินะครับก็เด่นๆเนาะการหาช่องแน่นอนอยู่แล้วครับการวิ่งทำเกมการแบบวิ่งทะลุช่องอะไรพวกนี้เนี่ยจังหวะลูกที่แบบวิ่งตัดกับดักล้ำหน้าอะไรแบบนี้ทำได้ดีมากแล้วก็เป็นตัวที่คมสุดๆนะครับคือแทบจะเรียกได้ว่าเป็นน้องๆของตัว World Legend เลยด้วยซ้ำแต่ว่าระดับมันไม่ได้ถึงขนาด World Legend ขนาดนั้นนะเป็นกองหน้าที่ดีครับแต่ว่าไม่ได้โหดสุดๆขนาดนั้นนะครับซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยนะก็อยู่ที่ความคล่องตัวความเร็วการหาช่องการจบสกอร์พวกนี้ทำได้ดีหมดแต่ว่าข้อเสียของมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ว่ามันตัวผอมเล็กบางนะครับซึ่ง ถามว่าถ้าเทียบกับฟานนิสลอยหรือว่าลูก้าโทนี่เนี่ยอะไรเดียวกันผมยังคิดว่าลูก้าโทนี่ยังดีกว่านะแต่ว่าอิซากิเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มัน ผมว่ามันเอามันเป็น super sub ได้ค่อนข้างดีเพราะมันเป็นตัวที่มั่วเก่งหาช่องดีสอดทะลุช่องดีแล้วก็จบสกอร์คมเพราะงั้นเนี่ยมันก็เป็นกองหน้าอีกสไตล์หนึ่งที่ควรจะมีติดไว้ในทีมนะครับ แบบยังไงอ่ะคือถ้าเทียบตัวเนี้ยในนักเตะชุด W06 นะผมว่ามันจะมีโอเว่นแล้วก็มีตัวเนี้ยที่มันเป็นกองหน้าสไตล์เดียวกันนะแต่ผมคิดว่าอิซากิเนี่ยดีกว่าโอเว่นหลายขุมอยู่เหมือนกันนะเพราะลูกมั่วของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับพวกกองหน้าปีอื่นอย่างเช่นตอเลส09อะไรพวกนี้ผมยังคิดว่า อิซากิ มันอยู่ระดับเดียวกับพวกตอเลส09อะไรประมาณนี้เลยนะเพราะว่า มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพูดว่างั้นเถอะเพราะว่าการหาช่องนี่แม่งทำผมว่ามันทำได้ดีกว่าตอเลส09อีกด้วยซ้ำนะครับแต่อาจจะด้อยกว่าตรงเรื่องการสัดส่วนเรื่องสัดส่วนเรื่องรูปร่างอะไรแค่นั้นเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องการจบสกอร์เนี่ยผมว่าแม่ง คมสุดๆอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะก็อย่างที่รู้กันตัวจริงเขาก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับวิ่ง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 หาช่องแล้วก็เดี๋ยวก็ยิงเข้าเองนะสำหรับตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่หลายคนกำลังรออยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า E8 เนี่ยไม่เก่งเลยแต่ว่าปี W6 เนี่ยมันจะเป็นกองหน้าที่ดีมากแล้วนะครับสำหรับราคาตอนที่มันจะเข้าไทยคิดว่าจะเท่าไหร่ ผมคิดว่าสำหรับตัวนี้มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 25M เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่กองหน้าตัวท็อปของ W06 W06 เนี่ยยังมีตัวท็อปอีก3คนนะที่เรายังไม่ได้พูดถึงเดี๋ยวเราจะพูดถึงกันในตัวต่อไปนะครับสำหรับตัวนี้มันก็จะเป็นเกรดประมาณแบบ ตอนเลส09อองลี06แล้วก็พวกพาฟิลเชนโกอะไรประมาณนี้อีบา09มันจะอยู่เกรดแบบไม่ได้ท็อปสุดของชุดนั้นๆมากกว่าแต่ก็เป็นตัวที่ดีมากๆที่ น่าจะต้องมีใช้ไว้อีกตัวหนึ่งนะครับโอเคสำหรับตัวนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับเนี่ยลูก volley นี่หายห่วงแน่นอนครับยิงหาย แล้วก็ตัวต่อไปนะฮะจะเป็นตำนานของทีมอาร์เจนตินาคนนี้ครับเฮอร์นันเคสโปนะครับก็จะเป็นปีที่เขาอยู่ในเชลซีนะครับแต่ว่ากับเชลซีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่นะครับก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แพงเป็นอันดับ 2 อันดับ 3 ของนักเตะกองหน้าชุดนี้เลยนะครับซึ่งเนี่ย stat ของมันเนี่ยค่อนข้างจัดว่าเถื่อนเหมือนกันนะเพราะว่าจบสกอร์เยอะพลังยิงเยอะนะครับยิงไกล volley มงบอลยืนตำแหน่งความเร็ว speed ต้นคล่องตัวปฏิกิริยาเนี่ยแม่งเยอะหมดเลยคือมันเป็นพลังที่มันจำเป็นสำหรับกองหน้าทั้งนั้นฮะแล้วก็เรื่องความอึดความแข็งแกร่งสมดุลเนี่ย จัดว่าเยอะมากเยอะแบบเยอะมากๆเลยฮะแล้วก็พลังแฝงของมันเนี่ยมี Try to Build Outside Trap ด้วยแล้วก็ทักษะ4ดาวด้วยนะครับข้อเสียของมัน ผมว่าแทบจะไม่มีเลยครับคือถ้าเป็นข้อเสียจริงๆผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการส่งบอลบนพื้นมากกว่านะครับส่วน เรื่องอื่นมันครบหมดอะเป็นตัวที่ผมเรียกได้ว่ามันค่อนข้าง perfect เหมือนกันนะเพราะว่า stat ของมันนี่โหดมากแล้วการเล่นจริงก็จัดว่าเถื่อนมากเหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยฮะ คือสำหรับเคสโปเนี่ยตอนที่ผมทดสอบเนี่ยมันแค่เลเวลยังไม่ถึงเลเวล10เลยนะแต่ว่าจากที่เล่นเนี่ยผมว่าแม่ง คือมันผมไม่รู้จะบรรยายมันยังไงมันเป็นกองหน้าที่ผมใช้คำว่า perfect หรือเปล่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะเพราะเนี่ยเรื่องสมดุลเรื่องอะไรมันค่อนข้างดีครับคือจังหวะที่โดนกองหลังเบียดอะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ล้มนะมันแบบจมูกไว หาช่องดียิงคมยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือทักษะแม่ง4ดาวด้วยแล้วแบบคล่องตัวเยอะมากความเร็วก็มีความอึดก็มีแข็งแกร่งก็แข็ง คือแบบบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอ้บอยมึงรีวิวตัวไหนมันก็ดีหมดมันก็แพงหมดคือผมจะบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคือจากที่ใช้มาแม่งดีจริงๆฮะคือแบบ จุดเด่นมันดีทุกด้านนะสำหรับการเป็นกองหน้าส่วนเรื่องจุดด้อยเนี่ย มันก็แทบจะไม่มีอ่ะในการเป็นกองหน้าเรื่องการส่งบอลการอะไรผมว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วแล้วดูอย่างลูกเนี้ยฮะ คือเรื่องถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นกองหน้าที่แบบตัวใหญ่แบบรุดฟันนิลอยหรือว่าลูก้าโทนี่นะแต่ดูจังหวะการวางบอลของมันเห็นไหมฮะเนี่ยคือมันบังกองหลัง2ตัวเนี่ยเอาไม่อยู่เลยนะครับ แบบเป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะที่ต้องมีใช้อ่ะคือถ้าใครที่เล่นเชลซีนี่คงจะชอบเลยมีทั้งด็อกบายูสิกมีทั้งเครสโปมีทั้งเชฟเชนโก้นะครับคือมันแบบจัดว่าค่อนข้างโกงมากสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นกองหน้าที่ผมว่าถ้าเข้าไทยราคาแม่งน่าจะโหดมากๆอ่ะคิดว่าราคาไม่น่าจะต่ำกว่า 50M แน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับคือการที่ผมพูดราคาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าราคามันจะขนาดนั้นจริงๆนะแต่ว่ามันเป็นจากที่ผมคาดการณ์จากการที่มันมีแพ็คอื่นๆมานะครับซึ่งตัวเนี้ย มันเป็นกองหน้าที่ดีที่สุด 3 อันดับแรกของ W06 เลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่มันติดอันดับ top 5 ในเกมด้วยซ้ำสำหรับตัวที่ไม่ใช่ World Best แล้วก็ตัวตำนานนะครับสำหรับตัวเนี้ยก็ใครที่ชอบกองหน้าสไตล์ที่ว่าครบเครื่องจี๊ดจี๊ดคมคมแข็งสมดุลดีมั่วเก่งเนี่ยก็เครสโปเนี่ยจัดได้ว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับก็เอาไปลองใช้ดูกันถ้าเกิดว่ามันเข้าไทยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะการหาช่องอะไรแม่งดีหมดอะดีทุกเรื่องนะมีทำลายกับดักล้ำหน้าอีกแล้วก็ความเร็วก็มีครบทุกอย่างจริงสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ในเซิร์ฟไทยมีแค่ตัว World Legend นะครับก็คืออังเดรเชฟเชนโกปีนี้ก็เป็นปีที่อยู่เชลซีอีกนะครับสำหรับจุดเด่นของปีนี้มัน <laughs> จะบอกว่าไงดีมันก็เด่นทุกด้านอีกนะถึงแม้ว่าความคมของมันเนี่ยจะไม่เท่าพวกเครสโปพวกลูกาโทนี่พวกฟานิลลอยหรืออิซากิก็ตามแต่ว่าจบสกอร์ก็ยกถึง86นะครับแล้วก็เรื่องการยิงของมันเนี่ยยิงได้ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นยิงแรงยิงโค้งยิงไกลได้หมดนะครับฟรีคิกก็ยิงได้นะครับส่วนเรื่องการหาช่องยืนตำแหน่งความคล่องตัวปฏิกิริยาเนี่ยอาจจะด้อยกว่าเครสโปกับอินซากิ แค่ตรงนี้แต่ว่าเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยค่อนข้างเยอะความแข็งแกร่งกระโดดควบคุมบอลอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นผมว่ามันเหมาะกับการยืน CF นะครับ CF หรือว่าเล่นหน้าเป้าก็เล่นได้แหละแต่ว่ายืน CF จะดีกว่านะครับแต่ว่าจุดเด่นของข้อเนี้ยจุดเด่นของตัวเนี้ยมันจะมี Finish Shot ครับซึ่งตัวก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับอย่างพวกรูทฟันนิลอยอินซากิหรืออะไรพวกเนี้ยมันไม่มี Finish Shot นะเพราะงั้นตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ยิงปั่นหรือยิงที่แบบยิงแบบแปรๆได้คมมากตัวหนึ่งนะครับ stat ของมันเริ่มต้นก็ 83 เนาะไม่ได้เยอะสุดนะครับแต่เป็นตัวที่แพงสุดเป็นอันดับ 2 นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า มันเป็นตัวที่หายากแล้วก็คนใช้เยอะนะครับแล้วก็การจบสกอร์เนี่ยมันได้หลายแบบเลยสำหรับเชฟเชนโกเดี๋ยวเราก็ไปดูไฮไลท์นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะมันก็เป็นกองหน้าที่หาช่องดี <laughs> ยิงดีนะครับแล้วก็คมมากๆนะครับคือถ้าเรื่องความเร็วหรือเรื่องสัดส่วนอะไรพวกนี้มันก็สู้ตัวอื่นไม่ได้นะแต่เวลาเล่นจริงเนี่ยมันเล่นค่อนข้างดีครับคือแบบ ก็เป็นกองหน้าอีกตัวหนึ่งที่ perfect นะแต่ว่าเรื่องความจี๊ดจ๊าดความแบบความพลิ้วความคล่องตัวเนี่ยมันยังไม่เท่าอิซากิกับเครสโปนะแต่ว่าในฐานะที่เป็นกองหน้าเนี่ยการขยับหาช่องอะไรพวกนี้ผมว่ามันทำได้ดีหมดแล้วก็มี finish shot เพราะงั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่วางเท้ายิงได้ค่อนข้างดีแล้วก็ยิงได้เข้ามุมสุดๆนะครับก็เดี๋ยวดูไฮไลท์ไปเรื่อยๆแล้วกันฮะสำหรับตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรจะบรรยายนะมัน คือราคามันก็บอกอยู่แล้วตั้งแต่ที่มันมีแท็กเข้าเกาหลีเนี่ยสำหรับเชฟเชนโก้เนี่ยก็เป็นตัวที่แพงที่สุดเป็นอันดับ2นะครับในกองหน้านะครับ มันก็ บ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณภาพมันขนาดไหนนะครับแล้วก็เรื่องลูกปั่นเนี่ย เป็นตัวที่ปั่นได้ดีที่สุดในกองหน้า5ตัวที่ผมเลือกมานะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เชฟเชนโก้ก็เป็นตัวที่จบสกอร์ได้หลากหลายเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่ามันต้องมีอ่ะ มันต้องมีเลยเพราะว่ามันเป็นกองหน้าที่ติดอันดับ top 3 ของ W06 ที่ผมเลือกมาเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็อยู่เป็นอันดับ2อันดับ3พอๆเครสโปนี่แหละในตัวนี้นะครับซึ่งอันดับ1เนี่ยมันจะเป็นลูก้าโทนี่ <laughs> เพราะว่าอาจจะดูไม่มีอะไรนะแต่คือเรื่องการยิงอะไรเนี่ยแม่งจัดว่าเด็ดจริงๆอ่ะคือต้องมีทุกคนอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับสำหรับเชฟเชนโก้ก็จะประมาณนี้ครับ ทำได้ทุกอย่างนะคล้ายๆเคสโปแต่ว่า มันไม่ได้จี๊ดเท่านะครับแล้วก็เรื่องการยิงเนี่ยมันจะดีกว่าเคสโปเพราะว่ามันมี finish shot เห็นไหมฮะเนี่ยจังหวะเนี้ยคือมันกดแบบกดปุ่มปั่นเนี่ยแล้วก็ยิงไปมันจะยิงแบบเข้าเสาเลยนะครับเป็นตัวเดียวที่มี finish shot ในกองหน้าชุดนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ดูไฮไลท์กันไปเรื่อยๆแล้วกันฮะ อ่ะเนี่ยแล้วก็อีกเรื่องนึงครับเรื่องการรับบอลเวลาตักเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีมากๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าค่าควบคุมบอลของมันเนี่ยควบคุมบอลเลี้ยงบอลของมันเนี่ยน่าจะเยอะที่สุด ในบรรดากองหน้า 5 ตัวที่ผมเลือกมาเลยนะครับเยอะสุดนะครับ เยอะสุดเลยเยอะสุดจริงๆครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องการรับบอล first touch อะไรพวกนี้ทำได้ดีอยู่แล้วควบคุมบอลนี้มันก็รวมถึงการแบบดึงบอลลงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็การ volley อะไรพวกนี้ก็เกี่ยวเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมฮะ คือการยิงเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาเรายิงลูกแบบนี้มันจะออกมันจะข้ามคานมันจะออกมันจะเบี้ยวใช่ไหมแต่ว่าเชฟเชนโก้ไม่ใช่ครับคือถ้ามีจังหวะแล้วแบบมุมที่เหมาะเนี่ยยิงเข้าไปเนี่ยยังไงก็ยิงเข้านะครับเนี่ยแล้วโกมันออกมาด้วยใช้มือไม่ได้อยู่แล้วไงยังไงมันก็ยิงเข้าแน่นอนเพราะควบคุมบอลมันเยอะจบสกอร์เยอะแล้วก็มี finish shot ด้วยเนี่ยเดี๋ยวดูเห็นไหมฮะเนี่ย การแบบรับบอลแรกการ volley อะไรพวกนี้มันทำได้ดีกว่าตัวที่เหลือนะอันนี้คือจุดเด่นของเขาครับก็คือการจับบอลแรก first touch คือจุดเด่นของเชฟเชนโก้ที่มันมากกว่าเครสโปนะครับแต่ว่าเครสโปมันจะเด่นเรื่อง ความว่องไวความจี๊ดความแบบความพริ้วอะไรประมาณนี้มากกว่าแต่เชฟเชนโก้มันจะทื่อกว่าก็จริงแต่ว่าเรื่อง first touch เนี่ยแม่งดีกว่านะครับแล้วก็ยิงได้หมดทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วคมมากด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถ้าเกิดมันเข้าไทยจะเข้าเท่าไหร่ผมว่า <laughs> ก็น่าจะอยู่ราคาเดียวประมาณกับเคสโปนะครับอยู่ที่ประมาณแบบ 50 ถึง 70M ประมาณนี้แหละนะครับเพราะมันเป็นตัวตำนานที่ มันไม่มีชุดอื่นอ่ะคือมันจะมีแค่ W06 อ่ะแล้วก็ชุดอื่นมันก็จะไม่มีแล้วฮะมันก็มีแค่นี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นนักเตะเชลซีด้วยพองานมันก็จะเป็นตัวที่ราคาค่อนข้างแพงเพราะว่า คนทำทีม full team เชลซีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเพราะกองหน้าดีๆมันเยอะเชฟเชนโก้เครสโปด็อกบาอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะล้ำกว่าคนอื่นเขานะสำหรับเชฟเชนโก้นะฮะเนี่ยเห็นไหม first touch ดีมาก volley ดีมากแบบเล่นแล้วแบบนึกถึง เดนิสเบิร์กแคมป์เลยด้วยซ้ำนะเรื่อง volley นะครับประมาณนี้แต่ว่าถามว่ามันเก่งเท่าตำนานไหมไม่ขนาดนั้นครับคือตำนานเนี่ยมันจะเป็นปีที่คมกว่าแล้วก็หาช่องดีกว่าแล้วก็แข็งกว่าด้วยนะครับซึ่งปีนี้มันจะมีความทื่อมาแทนประมาณนี้มากกว่าครับก็สำหรับเชฟเชนโก้จะประมาณนี้ฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีอ่ะต้องมีทุกคนจริงๆฮะสำหรับตัวนี้ก็น่าจะแพงในไทยยังไงเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันครับผม เดี๋ยวมาดูลูกสุดท้ายฮะเนี่ยฮะเนี่ยการจับบอลพักบอลอะไรควบคุมบอลดีมากครับแล้วยิงคมจริงฮะเดี๋ยวเราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ โอเคแล้วก็มาถึงกองหน้าตัวสุดท้ายนะครับที่ผมเลือกมาใน 5 ตัวนะก็จะเป็นคนนี้ครับลูก้าโทนี่นะครับกองหน้าทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์โลกนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับจุดเด่นของมันอยู่ที่ความใหญ่นะครับความใหญ่ความหนาส่วนสูงมากถึง194หนัก89นะครับจบสกอร์เนี่ย91พลังการยิงเยอะนะครับยิงโค้งคงไม่ต้องใช้นะครับแล้วก็เรื่องลูกโหม่ง การกระโดดเนี่ยถึงแม้จะไม่เยอะก็จริงแต่ว่าเนื่องด้วยความที่มันสูงใหญ่อยู่แล้วอ่ะเพราะงั้นเนี่ยค่ากระโดดแค่เนี่ยมันก็โกงมากแล้วครับแล้วก็โหม่งบอลเนี่ยค่อนข้างคมนะความเร็วก็มีด้วยครับความเร็วเนี่ยมากถึง77 speed ต้นเยอะอีกนะฮะ82 82นี่มัน speed ต้นพอๆกุนอาเกโร14เลยนะ พองั้นเนี่ย คือเกม FIFA Online 3 Engine นี้นะครับที่เรายังใช้กันอยู่เนี่ยลูก้าโทนี่เนี่ยผมว่าแม่งเป็นกองหน้าที่น่าจะโกงที่สุด ในบรรดากองหน้าของตัวบวก1ปีธรรมดาแล้วนะเพราะว่าเนี่ยพวกการหาช่องอย่างเช่นยืนตำแหน่งหรือปฏิกิริยาเนี่ยก็เยอะนะแล้วความคล่องตัวเนี่ย78ถือว่าไม่น้อยเลยสำหรับกองหน้าตัวใหญ่นะครับแล้วความอึดเนี่ย80นะครับความแข็งแกร่งก็เยอะสมดุลก็เยอะนะครับควบคุมบอลเลี้ยงบอลยังดีนะฮะที่สำคัญนะฮะก็คือในกองหน้า5ตัวนี้ไม่มีตัวไหนที่มีค่าอ่านเกมเยอะกว่าลูก้าโทนี่คือค่าอ่านเกมเนี่ยมากถึง80นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับพลังแฝงนะพลังแฝงเนี่ย power header ก็คือโหม่งได้แรงมากอยู่แล้วแล้วก็เรื่องinflexible เนี่ยก็คือความยืดหยุ่นต่ำเล่นในตำแหน่งอื่นไม่ได้เลยนอกจากตำแหน่งของตัวเองก็คือมันจะเล่นได้แค่กองหน้าเท่านั้นตำแหน่งอื่นเล่นไม่ได้เลยแล้วอีกเรื่องนึงก็คือจะเป็นกองหน้าที่พลังแฝง target forward นะครับคือเป็นกองหน้าตัวเป้ามีความสามารถในการหาพื้นที่ยืนตำแหน่งได้ดีนะครับได้เปรียบเวลารับบอลกลางอากาศหรือว่าจังหวะเข้าชาร์จทำประตูซึ่งมันทำได้จริงๆนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ขยับมันอาจจะดูไม่ได้หวือหวาแบบอินซากี้หรือว่าเชฟเชนโกหรือว่าเครสโปแต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบเฮ้ย มันไปอยู่ในตำแหน่งที่เราส่งบอลให้มันแล้วมันยิงได้เลยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะประมาณนี้ซะมากกว่าเดี๋ยวเราก็ไปดูไฮไลท์กันเลยแล้วกันฮะ ก็สำหรับโทนี่นะครับโทนี่ลูก้าโทนี่ก็จะเป็นตัวที่เนี่ยไม่ต้องอะไรเยอะนะครับแต่ว่าหาตำแหน่งในการยิงในกรอบเขตโทษดีแล้วก็คม เรื่องความคมเนี่ยผมว่ามันระดับเดียวกับฟานนิสเตลรอยเลยแหละนะครับแต่ว่า จุดด้อยของมันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องความคล่องตัวที่มันน้อยสุดแต่คือมันไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะคือเอาไปใช้จริงอ่ะถึงแม้มันจะตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าเรื่องความเร็วความพลิ้วความอะไรพวกนี้ผมว่ามันมีประโยชน์หมดนะครับแล้วก็ target forward เนี่ยทำให้มันเป็นตัวที่เป็นกองหน้าตัวเป้าที่น่าจะดีที่สุด ในสายกองหน้าตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ยเราก็เรื่องแบบปฏิกิริยาอะไรการซ้ำบอลการช้าอะไรพวกเนี้ยผมว่าแม่งทำได้ดีหมดคือ ถ้าดูจากไฮไลท์อ่ะมันอาจจะดูไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยมีอะไรนะแต่คือถ้าเกิดว่าเราไปเล่นจริงๆอ่ะจะรู้ว่าเฮ้ยไอตัวนี้แม่งเล่นดีมากเลยว่ะคือแบบ อย่างเช่นเวลาเรากำลังต่อบอลทำเกมเนี่ยมันจะขยับตัวไปอยู่ในตำแหน่งที่แบบเฮ้ยรับบอลได้พลิกบอลได้ เล่นบอลได้ต่อหาจังหวะยิงได้แบบดีมากๆอ่ะคือแบบ มันอธิบายเป็นคลิปไม่ได้อ่ะมันต้องไปใช้เองอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเนี้ยตอนที่เข้าเกาหลีเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้แพงที่สุดนะ เป็นตัวที่แพงอันดับ2อันดับ3แพงสุดรู้สึกจะเป็นเชฟเชนโก้เคสโปมั้งผมไม่แน่ใจนะครับส่วนโทนี่เนี่ยจะอยู่แบบต้นๆแต่ว่าไม่ได้แพงที่สุดแต่ปัจจุบันนะครับตอนราคาที่มันลงมาแล้วเนี่ยมันเป็นตัวที่แพงที่สุดก็คือ 22M ในขณะที่ตัวอื่นเนี่ยไม่ถึง 10M สักตัวนะครับซึ่งตัวนี้ก็นะ เป็นตัวที่ไม่หวือหวา แต่ว่าเป็นตัวที่เหมาะกับกองหน้า FIFA Online 3 มากที่สุดนะครับสำหรับลูก้าโทนี่ใครที่ชอบบอลสไตล์แบบบอลโหม่งอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะชอบเพราะว่าลูกโหม่งเนี่ยมันเล่นได้ลูกแบบลูกเปิดพักบอลอะไรพวกนี้ก็เล่นได้แล้วก็ลูกซ้ำลูกอะไรลูกมั่วเนี่ยทำได้หมดทำได้ดีกว่าฟันจะลอยได้ซ้ำนะครับความคมก็หายห่วงความเร็วก็มียิ่งมีความเร็วแล้วมีความแข็งด้วยกองหลังเอาไม่ลงแน่นอนนะแล้วเนี่ยดูครับ เห็นไหมฮะลูกโหม่งแบบโหม่งแรงมากคือได้โหม่งจังหวะแบบเหมาะๆเนี่ยยังไงก็เข้านะครับกลางอากาศบนพื้นดินอะไรได้หมดเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่ ตัวใหญ่แต่ว่าเสียบอลง่ายแบบโกเมสยู10นะมันเป็นตัวที่ตัวใหญ่แล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้าด้วยนะสำหรับตัวนี้เพราะงั้นเนี่ย เห็นไหมฮะเรื่องลูกโหม่งนี่หายห่วงแน่นอนก็จะเป็นกองหน้าอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าควรจะต้องมีอีกแล้วยังไงก็ไปลองใช้ดูแล้วกันก็สำหรับรีวิวผมก็จะประมาณนี้ครับจะเป็นการบรรยายจากการที่เคยใช้งานจริงแล้วก็เอามาทำคลิปทำรีวิวให้ดูดีกว่านะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ความใหญ่ของมันเนี่ยบังบอลได้ดีมากซึ่งถ้าเป็นกองหน้าตัวเล็กเนี่ยมันอาจจะโดนกองหลังดึงอาจจะโดนกองหลังกระแทกทำให้เสียหลักแต่ว่ากับโทนี่นี่ไม่ใช่ฮะเพราะว่าความใหญ่ของมันเนี่ยทำให้มันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วเนาะสำหรับไฮไลท์เดี๋ยวเรามาเจอบทสรุปกันฮะก็สำหรับกองหน้า5ตัวนะบางคนถามว่าทำไมไม่เลือกตอเลสทำไมไม่เลือกโพโดสกี้นะครับหรือว่าโคเซ่พลังเยอะสุดผมว่าจากการใช้งานจริงเนี่ย มัน5ตัวนี้มันเป็นตัวที่น่าใช้ที่สุดแล้วนะแต่สำหรับคนอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่งบนะครับแล้วแต่งบแล้วแต่ว่าเฮ้ยใช้แล้วมันเข้ามือหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือมันจะเป็นการใช้งานที่ผมเคยใช้แล้วมาเล่าให้ฟังนะว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งสำหรับ5ตัวนี้ผมยกให้ลูก้าโทนี่นะเป็นเบอร์1เลยในการเล่นกองหน้าเป้านะครับส่วนเบอร์2เบอร์3เนี่ยผมยกให้เป็นเครสโปกับเชฟเชนโกนะครับแล้วก็เบอร์4เบอร์5เนี่ยผมให้ฟานนิสลอยแล้วก็อิซากิแล้วกันนะครับอิซากินี่น่าจะเป็นกองหน้าที่เหมาะสำหรับคนงบน้อยนะเพราะผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ถูกสุดใน5ตัวนี้นะเพราะว่า มันไม่ค่อยดังแต่ว่ามันเล่นดีนะประมาณนี้ดีกว่านะส่วนฟานนิสลอยเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใหญ่แข็งคมแล้วก็เร็วด้วยน่าจะเป็นตัวที่ แฟนแมนยูหลายคนกำลังรออยู่แล้วก็เป็นตัวที่กลบจุดอ่อนของ E8 ไปหมดเลยนะครับแล้วก็เชฟเชนโก้เนี่ยเชฟเชนโก้ก็เป็นตัวที่ดีมากอยู่แล้วจนไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับแล้วก็เรื่องการ volley first touch อะไรพวกนี้ทำได้ดีมากส่วนเครสโปเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ปรี๊ดสุดๆนะครับคือจี๊ดอะจี๊ดมากเลยนะครับแล้วก็ perfect ในทุกด้านนะครับส่วนโทนี่นี่ เป็นกองหน้าประเภทที่ว่า ไม่ต้องอะไรมากครับมันเป็นกองหน้าที่เหมาะกับการเล่น FIFA Online 3 Engine ปัจจุบันมากที่สุดซึ่ง Engine อันต่อไปที่มันจะเข้าวันที่ 26 พฤศจิกายนเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะปรับเปลี่ยนไปยังไงแต่ว่าตอนนี้ฮะผมว่าโทนี่เป็นกองหน้าที่น่าจะมีประโยชน์กับคนที่เล่น FIFA มากที่สุดนะครับประมาณนี้ดีกว่านะครับไม่ได้อวยนะอันนี้คืออ่าน เอาจากที่ผมเล่นจริงๆนะครับไม่ได้อวยอะไรเลยนะครับบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมึงรีวิวเหี้ยอะไรมันก็ดีทุกตัวคือมันไม่ใช่แบบนั้นฮะผมก็รีวิวก็พูดตามที่ผมเคยใช้นะครับแล้วก็ใครจะใช้อะไรยังไงก็ไปซื้อใช้กันเอาเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เท่านี้ก่อนละกันฮะแล้วก็คลิปหน้านะผมจะทำเป็นพวกกองกลางนะจะเป็นรวมกองกลางที่น่าสนใจอย่างเช่น วิเอล่านะครับกาก้านะครับเปียโลฟิโก้นะครับฟรานเชสโกตอตติอะไรประมาณนี้โรนัลดินโญ่ด้วยนะแต่โรนัลดินโญ่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นนักเตะ limited หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปถ้ามันเข้าไทยนะครับส่วนจะเข้าไทยเมื่อไหร่ ไม่รู้ครับแต่เดือนธันวาน่าจะเข้านะเพราะว่า E8 มันนานมากแล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เท่านี้ก่อนละกันครับใครที่ผ่านมากดติดตามเอ้ยผ่านมาดูก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันฮะแล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรยังไงก็ยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบทุกคนเท่านั้นเองช่วงนี้ผมก็พูดไม่ค่อยชัดนะครับรู้สึกว่าพูดเยอะนะครับลิ้นอาจจะแข็งๆพูดแบบติดๆขัดบ้างก็ขออภัยนะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ